ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณ ที่ เอาเรื่องนี้ออกไป แล้วก็อย่าหวังว่านักการเมืองคนอื่นๆที่จะเข้ามาเพราะมันก็หมุนเวียนใช่ป่ะก็อย่ายกเรื่องนี้ขึ้นมาอีก
อืม
เพราะว่า ก็น่าจะรู้แล้วว่าประชาชนกลุ่มใหญ่มากที่เขาต่อต้านเรื่องนี้
อืมเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรจริงๆมันมีความคิดเห็นแตกเป็นสองฝั่งบางฝั่งก็ว่าแบบเออก็ทำให้มันแล้วแล้วเถอะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราจะไม่ต้องแอบต้องซ่อนในการเล่นอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะมีคาสิโนถูกต้องไหมแล้วอีกฝั่งก็บอกว่าโอเคบ้านเรามันเป็นเมืองพุทธเนาะก็ไม่ได้อยากให้ไปเหมือนแบบฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ย
เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ผมว่าอย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับสำหรับความคิดผมนะ
อ่าฮะ
เราตัดเรื่องศาสนาทิ้งไปนะ
อือฮึ
เราว่าไม่ใช่ว่าบ้านเมืองเป็นแล้วว่าบ้านเราเป็นเมืองพุทธเราเลยไม่เอาคาสิโนนะ
อืมอืม
คืออันดับแรก เคลียร์คำว่า Entertainment Complex ก่อน
ค่ะ
อย่าใช้คำลวง
เออ
ว่า Entertainment Complex มันก็คือคาสิโน
เออ
มันก็คือบ่อน
ไม่ได้แค่มีบันเทิงแบบว่าที่ทั่วๆไป
ก็คือไม่ใช่มันก็คืออันนี้แหละอย่าเบี่ยง อย่าเลี่ยงคำ
อืม
สองตัดเรื่องศาสนาทิ้ง
อือฮึ
ไม่ต้องเป็นพุทธคริสต์อิสลามหรือศาสนาอะไรก็ตาม
อืม
ไม่ใช่แค่คนพุทธ
ค่ะ
ที่เห็นว่ามันจะกระทบกับศีลธรรมไม่ใช่แค่ศีลธรรมนะ
อ่า
ปัญหาที่จะเกิดขึ้นจากการมีบ่อน
อืม
ปัญหาสังคมเยอะแยะมากมาย
อืม
ปัญหายาเสพติดเยอะแยะมากมายปัญหาการฟอกเงินปัญหาต่างๆปัญหาทางสังคมเยอะแยะมากมายซึ่งปัญหาเหล่านี้
อืม
คุณจะบอกว่า มันจะไม่เกิดขึ้นไม่ได้
อืม
ไม่ได้เด็ดขาดและที่สำคัญปัญหานี้มันไม่ได้เกิดขึ้นในวันสองวันแต่พอมันเกิดแล้วเนี่ยมันจะส่งต่อเป็นทอดๆไปเรื่อยๆมันเหมือนตึกที่จะพังไปถึงรากฐานน่ะ แล้วจะต่อยอดไปยังไงก็ทำยากละเพราะฉะนั้นอะไรที่รู้อยู่แล้วว่าทำแล้วมันจะเกิดโทษจะทำทำไม
อืม อืม
คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาบอกว่า
ค่ะ
มันจะมีประโยชน์สร้างรายได้นู่นนี่นั่น
เออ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 
ทำไมถึงไม่คิดในการสร้างรายได้จากทางอื่น
อืมอืม
ในสิ่งที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยทำให้มันดีขึ้น
อืม
หรือต่อยอดในสิ่งอื่นๆที่มันดีขึ้นอย่าทำอะไรที่มันไปได้สองทางอะ
อืม
คือถ้าคิดว่าเม็ดเงินจะเข้าไหมเม็ดเงินเข้า
อืม
Entertainment Complex คาสิโนเข้าแน่
อ่าบางคนก็บอกว่าโอเคเม็ดเงินเข้าจากเขาเรียกว่าอะไรคนต่างชาติด้วยอะไรอย่างเงี้ยการท่องเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
การจ้างงาน เข้าแน่ โอเค ถามว่าเข้าไหมเข้าแน่แต่เม็ดเงินที่ถูกฟอกก็เข้าด้วย
อ่า
ปัญหาอาชญากรรมก็เข้าด้วยป
อืมั
ญหายาเสพติดปัญหาสังคมก็เข้าด้วย
อืม
ชั่งน้ำหนักยังไม่พออีกหรอแค่นี้ว่าจะเอาเงิน แล้วก็ตามมาเป็นพวนแบบนี้ เอาจริงดิ
แล้วก็เศรษฐกิจบ้านเรามันก็ไม่ใช่ว่าแบบจะดีเนาะถ้าจริงๆมาทำอะไรเงี้ยคนก็เอาเงินบางคนถ้าติดการพนันจริงก็เอาเงินไปลงเพราะว่ามันถูกกฎหมายไง
ใช่ นี่ไง ก็นี่ไง
ก็เอาเงินไปลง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 สุดท้ายแล้วก็
ก็ เนี่ยคือปัญหา
อืม
คือนี่คือปัญหา คือระดับชนชั้น ระดับความเข้มแข็งของสังคมบ้านเราอ่ะ
มันไม่ได้
มันไม่ได้เหมาะสม
จริง
ครับ
กับกรณีนี้ ประเด็นนี้เห็นด้วย
เห็นด้วยขอบคุณครับที่เอาออกไปไกลๆเลย
<laughs> โอเคอ่ะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องชายแดนนั่นแหละตอนนี้เรื่องของทหารที่เขาได้รับบาดเจ็บมันต้องมีการเยียวยาอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นไหม
ปกติแล้วก็จะ เขาก็จะมีสังกัดใหม่ที่หน่วยงานใหม่ที่มาดูแล ทหารที่บาดเจ็บอยู่แล้วครับ
ก็คืออย่างน้อยสุดท้ายแล้วเขาก็จะมีงานรองรับอยู่เหมือนเดิมไม่ได้
มี มีแน่นอนครับก็คือไม่ได้ถูกออกจากราชการ
ค่ะ
อย่างเช่น มันจะมีโรงพยาบาลทหารผ่านศึกใช่ไหมจะเคยได้ยินใช่ไหมก็จะรองรับ ผู้ป่วยกลุ่มนี้ด้วยแล้วก็ณตอนนี้ก็จะดีกว่าแต่ก่อนด้วยครับ
ค่ะ
คือ เท่าที่ผมรู้มานะจะมีการส่งเสริมความสามารถพิเศษ
อือฮึ
เช่นว่า สมมุติผม เป็นทหารราบแล้วก็ไปรบขาขาด แต่ก่อนก็คืออาจจะอยู่บ้านเลย อาจจะยังรับเงินเดือนได้ตามอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าตอนนี้ ถ้าผม จบกฎหมายมาเป็นทหารราบและมีความรู้ด้านกฎหมายผมจะถูกส่งไปทำงานเฉพาะ
เออ อ๋อ โอเค อืม
ที่สามารถใช้ความรู้ความสามารถของเราได้อยู่โดยที่ร่างกายอ่ะไม่ต้องสมบูรณ์พร้อม 100% เหมือนแต่ก่อนก็ได้
ค่ะ แต่ว่าเราใช้ในเรื่องของนี่เนาะ
ใช่ใช้ความถนัด
ความคิดความถนัด
ให้เหมาะสมซึ่งอันเนี้ย
ก็เป็นสิ่งที่ดีนะหนูว่า
มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณค่าในตัววีรบุรุษของเราไม่ได้สูญหายไป
ถ้าถามพี่เนาะพี่ก็ไม่อยากให้มีค่ะเพราะว่าถ้าคาสิโนคือศูนย์รวมความบันเทิงใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ไผ่คิดว่าประเทศไทยเนี่ย
อืม
มีศูนย์รวมความบันเทิงเยอะแล้ว
ค่ะ
มากแล้ว
อืม
มากจนใช้เงินเปลืองกันไปหมดแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นจะมาศูนย์รวมอีกมันก็เอาเงินที่ไหนมาใช้ข้อแรกเนาะข้อสองจากที่ผ่านมาเราก็บันเทิงกันมาเยอะแล้วถึงได้เป็นหนี้เป็นสินกันเนาะ
เออ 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 เออ
เออติดหนี้แบงก์ติดบัตรติดอะไรใช่ป่ะพี่ผัดว่าเราเคลียร์ของเก่าให้หมดก่อนดีกว่าเนาะคือเวลาเรามองอะไรแบบเนี้ยมองว่าเออมันเป็นการสร้างงานเหรอหรือว่าอาจจะทำให้งานเพิ่มขึ้นพี่ผัดว่าถ้าขยันนะคะ
เออเออเออ อืมอืมอืม ค่ะ
ไม่ต้องไปอยู่ entertainment ก็มีงานเนาะและอีกอย่างหนึ่งอะเวลามันเป็นแนวแบบเนี้ยมันก็จะก่อให้เกิดปัญหาค่ะทุกอย่างเลยเนาะอาชญากรรมศีลธรรม
ค่ะ
โหปัญหาของหลายๆอย่างอะเราว่าได้ไม่คุ้มเสีย
หลายๆอย่างเนาะ ได้ไม่คุ้มเสีย
แต่อย่างนี้ค่ะสำหรับบางประเทศนะคะที่เขาเป็นประเทศคาสิโนเนาะ
ค่ะ อืมอืม
ที่เขาแบบดูแล้วดูคือภาพที่เราเห็นเนี่ยประเทศฝรั่งเนี่ยมันมีคาสิโนแล้วมันก็จะมีความหรูหราถูกไหมคะนั่งรถสปอร์ตแต่งตัวหรูหราไปเดินอะไรในคาสิโนแต่ทั้งหมดนั้นปลอมหมดนะคะเพราะบางคนก็เช่าไปนะ
ค่ะ เออ
เช่าไปเดินเช่าไปสร้างภาพ แล้วก็มีกี่คนที่เขาทำสถิติออกมาว่ารวยจากในนั้นก็ไม่มีใครทำสถิติส่วนใหญ่ก็ไปส่วนใหญ่ก็ไปหมดเนื้อหมดตัวคาสิโนที่เราเห็นหรูหราเรื่องจริงมีเท่าไหร่เชียวถูกไหมคะที่เหลือก็ไม่จริงอะค่ะปลอมทั้งนั้นนะคะ
มันเป็นอินร้อนเนาะ เพราะบางคนมันก็มีจริงๆมันมีความเห็นแบบแตกเป็นสองเสียงอีกฝั่งก็บอกว่าก็มีให้มันแล้วแล้วไปจะได้ไม่ต้องแอบเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยอีกฝั่งก็แบบบ้านเราเป็นเมืองพุทธเนาะมันก็ไม่ควรที่จะมีอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างนี้ถ้าใช้คำว่าก็มีให้มันแล้วแล้วไปอะค่ะเหมือนกับเราบอกเด็กว่า อย่าเล่นไฟนะอย่าจุดไฟเล่นนะเดี๋ยวไหม้บ้าน
อืม
ห้ามอยู่นั่นน่ะไฟมันก็ไม่ไหม้อ่ะงั้นจุดให้มันแล้วแล้วไปจะได้เห็นว่าไฟไหม้เป็นยังไงมันควรไหมอย่างเงี้ย
อืม อ่า
คุ้มเหรอ
ก็ไม่คุ้มเนาะ
ก็จริงพอไหม้ก็เห็นไงว่ามันเสียหายมันอันตรายแต่คุ้มไหมที่จะปล่อยให้มันมีไปอ่ะ
อืม
เวลามันลามไปแล้วบางสิ่งบางอย่างมันเสียหายเนี่ยมันน่าเสียดายอ่ะ
อืมเอาเป็นว่าก็เขาเรียกว่าอะไร
เรา
อยู่ข้างนายกอนุทินที่จะไม่ผลักดันในเรื่องนี้
ไม่ได้อยู่ข้างนายกอนุทิน
อ่า
แต่อยู่ข้าง
ความถูกต้อง
ความถูกต้องว่าไม่ควร
ค่ะ
อยู่ข้างฝ่ายความรู้สึกว่าไม่เห็นด้วยดีกว่าเพราะว่าจะกี่นายกก็แล้วแต่ไม่ใช่แต่คุณอนุทินเนาะที่จะไม่เห็นด้วยเราว่าอาจจะมีอีกหลายหลายท่านเลยอะค่ะในคณะผู้บริหารที่แบบว่าไม่เห็นด้วยอะค่ะแต่ว่าถ้าคิดเป็นหมวดหมู่ก้อนใหญ่ๆพี่ขออยู่ฝั่งก้อนโนดีกว่า
อืม อืม แล้วอย่างนายกอนุทินอยู่4 เดือนอย่างเงี้ยอยากให้เขาปรับปรุงอยากให้เขาแบบพัฒนาประเทศในที่มันต้องเร่งด่วนที่สุดอยากให้เขาพัฒนาอะไรบ้าง
พัฒนาจิตสำนึก
อืม
พัฒนาใจ
อืม
จากที่เพราะท่านนายกอยู่มาหลายสมัยแล้วใช่ไหมคะก็เห็นแล้วแหละเห็นดีเห็นบวกเห็นลบเห็นหมดแล้วแหละเพราะฉะนั้นใน4 เดือนนี้เป็น4 เดือนของการรีเวนต์กลับใจ
เออ
ถ้าเกิดว่าเฮ้ยแบบคิดขึ้นมาได้ ฉันเห็นละจะดีจะชั่วเราก็เคยผ่านมาหมดแล้ว
เออ
4 เดือนนี้เราจะล้างบาปล้างบางให้ตัวเองขาวสดใส
เออ เออ
ให้4 เดือนนี้เป็น 4 เดือนแห่งแบบว่าพระคุณเป็น4
เออ
เดือนแห่งรางวัลให้กับประเทศชาติ
อืม
ก็ไม่เลวสำหรับความทรงจำที่เขาจะเก็บเอาไว้ใน memory ถูกป่ะ
เออเอออยากให้เขาทำแต่สิ่งดีๆออกมาให้ประเทศเราเนาะ
เพราะว่าถ้าคิดเป็นเนื้อเรื่องอะค่ะ เรื่องนั้นเรื่องนู้นเรื่องนี้ ทำกันมาตลอดแล้วล่ะ
เออ
แล้วก็มันก็ดีบ้างไม่ดีบ้างเนื้อเรื่องมันก็เหมือนเดิมแต่ทุกอย่างที่มันเดินไม่ได้เพราะว่าเซตตรงเนี้ย
ค่ะ อืมอืม
มัน อะไรอ่ะมัน
ก็ต้องเปลี่ยนไปอืม
น่า จะสะอาดอ่ะเราคิดอย่างนั้นนะคะคิดว่า
อืม
น่าจะแบบไม่คดโกง
ค่ะ
ถ้า
เอาแค่นี้เนาะ
ขอแค่นี้ก่อนแค่นี้ก็เรื่องใหญ่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเอาตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
reset ใหม่อ่ะทุกอย่างมันเริ่มจาก ข้างในอ่ะถูกปะทุกอย่างมันเริ่มจากเราเริ่มจากข้างในเราอ่ะ
อืม เออ
ถ้าท่านเป็นหัวเรือที่ดีเป็นแบบอย่างที่ดีพี่ผัดว่า
ประเทศก็จะดีตาม
เอาหัวเรือดีเนาะ
อืม
มันน่าจะดีมันควรจะดีด้วยเราคิดอย่างนั้น
โอเค
เราคิดว่าท่านนายกอนุทินน่ะทำได้เพราะพี่ผัดดูหน้าท่านละ
เออ
พี่ดูโหงวเฮ้งท่านละ
โงเฮงแล้ว
ท่านหน้าท่านเป็นแบบคนกลับใจง่าย
เออ
เป็นคนแบบอยากดีปฏิบัติดี
เออเออเออ
ดูแล้วรู้
ก็ให้เวลาเขาเออ
ให้เวลาวันนี้แหละทำเลยเพราะอำนาจอยู่ในมือแล้ว
เออ
มันเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วที่ท่านจะเป็นตัวอย่างที่ดี
อืมเนาะ
เพราะหน้าท่านพี่ผัดดูโหงวเฮ้งแล้ว
โงเฮงแล้วดี
ท่านเป็นคนธรรมะ
กลับใจได้
เป็นคนกลับใจได้
กลับใจได้เนาะ
ค่ะไม่ได้ว่าท่านไม่ได้ว่าท่านไม่ดีนะแต่ว่าท่านชอบเริ่มต้นอะไรดีๆได้พี่ผัดคิดว่า
เออ โอ โอเคอ่ะพี่ผัดอัปเดตผลงานหน่อยช่วงนี้
ผลงานเหรอคะผลงานมีละคร2 เรื่องเนาะมีละคร2 เรื่องของหมอก้อง สรวิชญ์นะคะ
ค่ะ
6690แจ้งไร้กลายเป็นรักแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งช่องวันเขายังไม่ได้ให้บอกชื่อเนาะ อุ๊บอิบแล้วก็อีกเรื่องช่องวันแล้วก็มีช่องตัวเองฝาก
ช่องตัวเองได้เหรอ
follow ด้วยนะ
ยังไงคะ
กดติดตามด้วยนะคะช่อง YouTube เนาะ
อุ้ย
ชื่อว่าเอาเลยเหอะ
เอาเลยเหอะ
จะทำอะไรก็เอาเลยเหอะอย่ารีรอ
อันนี้เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรคะพี่ผัด
เป็นพากินพาเที่ยวเลี้ยวหาสาระนิดหนึ่ง
เอออันนี้เป็นการ
นิดหนึ่ง
จะผันตัวไหมเนี่ยไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไหมเนี่ยพี่ผัด
ไม่มันไม่ถึงกับเป็น influ หรอกแต่มันก็เป็นกิจกรรมที่เราทำอยู่เนาะตอนนี้มันเป็นกิจกรรมที่เราทำเองได้
อืม
พี่ผัดกับพี่ธงธงแล้วก็มีพี่มีน้องอีกคนหนึ่งน้องโอ้ทำกัน3
อืม
คน <coughs> ทำกัน3 คน <coughs> หนาว
แน่
ก็ฝากติดตามด้วย YouTube ช่องเอาเลยเหอะเนาะแล้วก็
ค่ะ
TikTok ผัดไทยดีใจดีดีภาษาไทยเลยTikTok Facebook
ค่ะ
ค่ะชื่อภาษาไทยเลย
พี่ผัดมองยังไงกับวงการบันเทิงนี้มันเขาเรียกว่าอะไรหลายๆคนก็บอกว่ามันเป็นช่วงขาลงดาราก็ต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยต้องบางคนก็ต้องเปลี่ยนอาชีพไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยส่วนตัวเรามองว่าไงบ้าง
เอ อ วงการบันเทิงอ่ะพี่ผัดว่า ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเสียหายแค่มันเปลี่ยนรูปแบบ เปลี่ยนจากทีวีไปอยู่ในโทรศัพท์เปลี่ยนแพลตฟอร์มอะค่ะแล้วเราแค่ตามมันให้ทันแล้วก็อัปเดตตัวเองให้ทันบางคนแบบพอมันไปอยู่ในระบบ
ค่ะ
TikTok เลยเนี่ยมันเรียนรู้ยากก็เลยทำให้ไม่อยากทำอะ
อืม
แต่ที่แบบว่ามันจำเป็นที่เราจะต้องปรับ
มันต้องโยกย้ายเนาะพี่ผัดเองก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน
เพราะว่า ต้องเปลี่ยนแต่มันก็สนุกคือมันแค่มันย้ายอะค่ะย้ายแพลตฟอร์มเฉยๆ
ค่ะ
แต่ถามว่าทุกคนยังใฝ่หาความบันเทิงไหมความสนุกไหมหรือฮิวใจไหมพี่ผัดว่า ทุกอาชีพต้องการตรงนี้ไม่ว่าจะเป็น ทุกอย่างอะเนาะสนุกสนานกีฬาหัวเราะเพลงมันก็อยู่ในหมวดหมู่ entertain ทั้งนั้นขาดไม่ได้
ไม่ว่ารุ่นไหนๆก็ตามตอนนี้สถานการณ์ก็คือต้องปรับตัวหลายๆอย่างเช่นเดียวกัน
อืม
ถูกต้องไหม
ต้องปรับอยู่ที่ว่าเราอย่าขี้เกียจ
<laughs> ไม่เรื่องงานไม่ยากจน
ไม่เลือกงานไม่ยากจนแล้วก็ทำไปอย่าทำด้วยความทุกข์
อ่า
ให้ทำเพราะว่าอยากทำก่อนมันจะได้อยากทำมันจะสนุก
อืม
เออถ้าไม่อยากบางทีมันฝืนมันก็ไม่อยากทำอ่ะ
อ๋อ
เอาหาให้เจอว่าตัวเองอยากทำอะไรก่อนเออ
อืม ได้ขอบคุณค่ะ
จ้ะ